เพื่อสุขภาพที่ดีของคนไทย รัฐบาลโดยกระทรวงสาธารณสุขจึงทำงาน สามร้อยหกสิบห้า วันโดยไม่มีวันหยุดพัก ภายใต้การนำของนายอนุทินชาญวีรกุล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ที่มุ่งมั่นทำงานและติดตามเยี่ยมเสริมพลังแก่เจ้าหน้าที่สาธารณสุขในเขตสุขภาพที่ สิบเอ็ด มาตลอด มุ่งเน้นให้คนไทยสุขภาพดี เศรษฐกิจมั่งคั่ง Health for Wealth สู่เป้าหมาย ประชาชนแข็งแรง เศรษฐกิจไทยเข้มแข็ง ประเทศไทยแข็งแรง เกิดผลการดำเนินงานสำคัญดังนี้ หนึ่ง ให้ความสำคัญสูงสุดต่อโครงการพระราชดำริ และโครงการเฉลิมพระเกียรติ สนับสนุนพัฒนาอย่างสุดความสามารถ สอง พัฒนาระบบสุขภาพปฐมภูมิ พร้อมตั้งหน่วยบริการปฐมภูมิทั่วเขตสุขภาพที่ สิบเอ็ด ครอบคลุมประชากรทั้งเขตสุขภาพที่ สิบเอ็ด จำนวนเกือบ ห้า ล้านคน โดยทีมสามหมอคือ อสม.เป็นหมอคนที่หนึ่ง ให้การดูแลที่บ้านมีจำนวน เจ็ดหมื่น กว่าคน และพัฒนาสู่สมาร์ทอสม.หมอคนที่สองคือ หมอสาธารณสุข และหมอคนที่สาม คือหมอครอบครัว สาม พัฒนางานให้บริการประชาชน ผลักดันนโยบาย สามสิบ บาทรักษาทุกที่ เพื่ออำนวยความสะดวกและลดค่าใช้จ่ายของประชาชน โดยการเพิ่มสิทธิประโยชน์บัตรสปสช.อาทิเช่น ฟอกไตฟรี มะเร็งรักษาทุกที่ จัดหาเครื่องฉายรังสี รักษาครอบคลุมทุกพื้นที่ในเขตสุขภาพที่ สิบเอ็ด เปลี่ยนสิทธิการรักษาได้รวดเร็ว ย้ายสิทธิ์และเกิดสิทธิ์ทันที มีประชาชนเข้าถึงบริการบัตรสปสช.สี่ล้านกว่าคน สี่ เพิ่มคุณค่าและมูลค่าสมุนไพรไทย และการแพทย์แผนไทย จำนวนผู้ใช้บริการแพทย์แผนไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน เก้าแสนสองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า ครั้ง สนับสนุนกัญชาทางการแพทย์ ให้บริการกัญชาทางการแพทย์แก่ผู้ป่วยในกลุ่มโรคต่างๆ ปัจจุบันมีคลินิกกัญชาทางการแพทย์จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบ แห่ง มีผู้ป่วยที่ใช้การรักษาด้วยยากัญชาทางการแพทย์ประมาณ สามพัน ราย ทำให้ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และออกใบอนุญาตกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ราย ห้า พัฒนา Wellness Center เพื่อเพิ่มมูลค่าเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพในเขตสุขภาพที่ สิบเอ็ด ปัจจุบันเขตสุขภาพที่ สิบเอ็ด มี Wellness Center ที่ผ่านการประเมินแล้ว สิบแปด แห่ง ทำให้เศรษฐกิจไทยเข้มแข็ง หก พัฒนาระบบการแพทย์ โดยเฉพาะระบบการแพทย์ฉุกเฉินในเขตสุขภาพที่ สิบเอ็ด ทั้งระบบส่งต่องานด้านสาธารณสุขทางทะเล ทั้งทะเลฝั่งอ่าวไทย และฝั่งอันดามัน และการส่งต่อระบบ Sky Doctor โดยปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่งต่อทาง Sky Doctor จำนวน ห้า ราย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่งต่อจำนวน สิบสอง ราย ทุกรายรอดชีวิต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จัดงบประมาณเพื่อจัดทำลานจอดเฮลิคอปเตอร์ ในการรับส่งผู้ป่วยทางอากาศในพื้นที่เกาะพะยามจังหวัดระนอง เจ็ด ผลักดันนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการแพทย์ ด้วยการนำเทคโนโลยี รวมทั้งการพัฒนาระบบการแพทย์ทางไกล Telemedicine ให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ โดยเฉพาะพื้นที่เกาะและพื้นที่ห่างไกล เพื่อเพิ่มช่องทางการเข้าถึงการบริการ และลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางมารับบริการของประชาชน แปด การดูแลสุขภาพผู้สูงอายุแบบองค์รวม ให้ผู้สูงอายุในเขตสุขภาพที่ สิบเอ็ด จำนวน หกแสนเจ็ดหมื่นหกพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด คน มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โดยมีการจัดตั้งคลินิกผู้สูงอายุ ให้บริการในโรงพยาบาลทุกแห่ง ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และจัดโครงการของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีแห่งผู้สูงวัยไทย โดยการคัดกรองกลุ่มอาการเก้าด้าน และมอบผ้าอ้อม แว่นสายตา ฟันเทียม และรากฟันเทียมแก่ผู้สูงอายุ เก้า การแก้ปัญหาโควิด สิบเก้า เขตสุขภาพที่ สิบเอ็ด สามารถบริหารจัดการสถานการณ์โควิด โดยบูรณาการทรัพยากรในการแก้ไขปัญหา สำรองยาและเวชภัณฑ์ การจัดหาวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่มีประสิทธิภาพ สร้างโรงพยาบาลสนาม ใช้มาตรการ ซี ไอ เอช ไอ และการเปิดการท่องเที่ยวในเขตพื้นที่สุขภาพที่ สิบเอ็ด โดยใช้โครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์และมาตรการพื้นที่สีฟ้า จนประชาชนสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ มีระบบการแพทย์ที่เข้มแข็งติดอันดับโลก สามารถสร้างรายได้ด้านการท่องเที่ยวให้แก่ประเทศ สิบ สร้างขวัญและกำลังใจผู้ปฏิบัติหน้าที่ สานฝันคนทำงานให้เป็นจริง โดยบรรจุข้าราชการโควิด สิบเก้า ทั่วประเทศ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยยี่สิบหก อัตรา โดยอยู่ในเขตสุขภาพที่ สิบเอ็ด จำนวน สองพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด คน เพิ่มค่าเสี่ยงภัยเจ้าหน้าที่ และเพิ่มค่าตอบแทนพิเศษ อสม เขตสุขภาพที่ สิบเอ็ด มีความมุ่งมั่นที่จะดูแลสุขภาพของประชาชน โดยยึดหลักธรรมาภิบาลและความโปร่งใสในการดำเนินงาน และพัฒนาระบบการบริการให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างความมั่นคงด้านสุขภาพแก่พี่น้องประชาชนอย่างยั่งยืนสืบไป